ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 537 วิญญาณธาตุ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. สิ่งสำคัญที่แต่ละชีวิตไม่เคยขาดเลย นั่นก็คือสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่ เป็นประธานในการรู้แจ้งซึ่งอารมณ์ แม้จะมีจริงอยู่ทุกขณะ แต่จะไม่มีทางเข้าใจความจริงของสภาพธรรมะนี้เลย จนกว่าจะได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง สภาพธรรมที่กล่าวถึงนั้นคือวิญญาณหรือจิตนั่นเอง ซึ่งก่อนฟังพระธรรมก็เคยพูดคำนี้เหล่านี้โดยที่ไม่รู้จัก กล่าวได้ว่าพูดคำที่ไม่รู้จักตั้งแต่เกิดจนตาย จนกว่าจะได้ฟังพระธรรม ถ้าไม่มีวิญญาณหรือจิตเกิดขึ้นเห็น ใครก็ทำให้มีสิ่งที่ปรากฏขณะนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มีวิญญาณหรือจิตเกิดขึ้นได้ยิน ก็จะไม่รู้ว่ามีเสียงให้ได้ยินเป็นต้น ถ้าไม่มีสภาพธรรมะนี้คือจิต ก็ไม่รู้ว่ามีอะไร เพราะฉะนั้นการได้ยินได้ฟังพระธรรมบ่อยๆ เนืองๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก จะทำให้เราไม่ลืมความเป็นจริงของสภาพธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ดังนั้นเพื่อความเข้าใจในธรรมะชีวิตประจำวัน โดยอาศัยคำแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. ขอนำเสนอคำว่า วิญญาณธาตุ หมายถึง ธาตุ คือวิญญาณ หรือวิญญาณธาตุ อ่านตามภาษาบาลีว่า วิญญาณธาตุ มาจากคำวิญญาณ แปลว่าสภาพธรรมะที่รู้แจ้งซึ่งอารมณ์ หรือวิญญาณ กับคำว่าธาตุหรือธาตุ หมายถึงสภาพที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะของตน รวมกันเป็นวิญญาณธาตุ เขียนเป็นไทยได้ว่าวิญญาณธาตุ แปลว่าสภาพธรรมะที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะของตน คือวิญญาณซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่รู้แจ้งซึ่งอารมณ์ ธาตุคือวิญญาณ วิญญาณธาตุ วิญญาณกับจิตเป็นสภาพธรรมะอย่างเดียวกัน เป็นสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งซึ่งอารมณ์ จิตหรือวิญญาณเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเกิดแล้วก็ดับไปไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลหาความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนในจิตหรือวิญญาณแต่ละขณะขณะไม่ได้เลยความเป็นจริงของจิตหรือวิญญาณคือทรงไว้ซึ่งลักษณะที่รู้แจ้งซึ่งอารมณ์หรือมีลักษณะที่รู้แจ้งซึ่งอารมณ์ ไม่เปลี่ยนลักษณะเป็นอย่างอื่นเป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น ข้อความในสุมังคละวิลาสินีอรรถกถาพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายปฏิกวัคสังคีติสูตรแสดงความหมายของวิญญาณธาตุไว้ดังนี้ ธาตุที่รู้แจ้งอย่างเดียวชื่อว่าวิญญาณธาตุ พระพุทธิประสงค์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีมาตลอดระยะเวลาที่ยาวนานตั้งแต่เมื่อครั้งที่ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ก็เพื่อที่จะได้ตรัสรู้อย่างแจ่มแจ้งซึ่งสภาพธรรมะที่มีจริงด้วยพระองค์เองแล้วทรงมีพระมหากรุณาแสดงสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้ให้สัตว์โลกได้เข้าใจเป็นคำในภาษามคธอันเป็นภาษาที่ดำรงรักษาพระพุทธศาสนา ซึ่งแต่ละชนชาติที่ไม่ได้ใช้ในภาษานั้นก็ฟังพระธรรมของพระองค์ในภาษาของตนเองตนเอง เพื่อที่จะได้เข้าใจสิ่งที่มีจริงอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเป็นการเข้าใจธรรมะในภาษาของตนของตน จะเห็นได้ว่าพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงมาจากการตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีจริง ทุกขณะไม่ว่าจะในยุคใดสมัยใดธรรมะคือสิ่งที่มีจริงก็เป็นสิ่งที่มีจริงไม่เปลี่ยนแปลงลักษณะเป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพราะก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ทรงบรรลุถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงบำเพ็ญพระบารมีซึ่งหมายถึงคุณความดีมากมายมหาศาล ที่จะทำให้ถึงฝั่งของการดับกิเลสตลอดระยะเวลาที่ยาวนานถึงเสียสงไขยแสนกัป ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เป็นสาวกจึงควรอย่างยิ่งที่จะได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงถึงด้วยความเคารพเพื่อความเข้าใจในแต่ละคำที่ได้ยินได้ฟังให้ถูกต้องให้ชัดเจนไม่ใช่คิดเองเออเอง ชีวิตประจำวันถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมให้เข้าใจก็เป็นการพูดคำที่ไม่รู้จัก คำว่าจิตก็พูดคำว่าวิญญาณก็พูดซึ่งไม่มีทางเข้าใจอย่างแน่นอนถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จิตเป็นสภาพธรรมอย่างหนึ่งเป็นนามธรรม เป็นสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งซึ่งอารมณ์ มีพยัญชนะหลายคำที่หมายถึงจิตเพื่อให้ผู้ที่ศึกษาได้เข้าใจถึงลักษณะของจิต ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่แต่ละบุคคลมีด้วยกันทั้งนั้นหนึ่งในนั้นคือวิญญาณ จิตกับวิญญาณเป็นสภาพธรรมะอย่างเดียวกันวิญญาณไม่มีการล่องลอยไม่มีรูปร่างวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว วิญญาณมีอยู่ทุกขณะ ขณะที่เห็นก็เป็นวิญญาณ คือจักขุวิญญาณ ขณะได้ยินก็เป็นวิญญาณ คือโสตวิญญาณ ขณะได้กลิ่นก็เป็นวิญญาณ คือฆานวิญญาณ ขณะที่ลิ้มรสก็เป็นวิญญาณ เรียกชิวหาวิญญาณ ขณะที่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางกายก็เป็นวิญญาณ คือกายวิญญาณ ตลอดจนถึงขณะที่จิตเป็นกุศลหรืออกุศลก็เป็นวิญญาณด้วย คือเป็นมโนวิญญาณ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแต่ละขณะก็คือจิตหรือวิญญาณนั่นเองที่เกิดขึ้นเป็นไป เมื่อเกิดแล้วก็ดับไปไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ทรงไว้ซึ่งความว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นตัวตนอย่างสิ้นเชิง จิตหรือวิญญาณทั้งหมดเป็นวิญญาณธาตุ ทรงไว้ซึ่งความจริงคือเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งซึ่งอารมณ์เท่านั้น แม้แต่เจตสิกประการต่างๆที่เกิดร่วมกับวิญญาณ ซึ่งเป็นสภาพรู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นใหญ่เป็นประธานเหมือนอย่างวิญญาณเลย วิญญาณไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่อย่างใด แต่เป็นสิ่งที่จะต้องศึกษาให้เข้าใจจริงๆว่าเป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริง ไม่ใช่เรา จากการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม มีสภาพธรรมะที่ต่างกันเป็นสองอย่างคือ สภาพที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่ใช่สภาพรู้เป็นรูปธรรม และสภาพธรรมที่เป็นธรรมะที่มีจริง ซึ่งแม้จะไม่มีรูปร่างอะไรเลย แต่ก็เป็นสภาพที่สามารถรู้สิ่งต่างๆได้ และเมื่อจิตเกิดขึ้นก็มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยกันเสมอตามควรแก่จิตขณะนั้นๆ ในขณะนี้ถ้าเข้าใจจิตก็จะเริ่มรู้ว่าขณะที่มีการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส การรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางกาย การคิดนึก นั่นคือลักษณะของจิตซึ่งเป็นสภาพรู้ หรือแม้ว่าจะไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้กลิ่น ไม่ได้ลิ้มรส ไม่ได้รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางกาย แต่ก็ยังมีจิตที่คิดนึก ขณะใดที่คิดนึกถึงเรื่องราวต่างๆ ขณะนั้นก็เป็นจิต จิตประกอบด้วยเจตสิกฝ่ายดีก็คิดดี เจตสิกที่ประกอบด้วยเจตสิกฝ่ายไม่ดีก็คิดไม่ดี ดังนั้นถ้าแยกสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นไปออกเป็นลักษณะที่ต่างกันเป็นประเภทใหญ่ๆ ก็จะต้องมีสองประเภทได้แก่ 1. สภาพที่ไม่รู้อะไรเลย เป็นรูปธรรม คือไม่ใช่สภาพรู้ และ 2. นามธรรม ได้แก่จิตรวมถึงเจตสิก มีแต่ธรรมะเท่านั้นจริงๆ เมื่อเป็นธรรมะแล้วจะเป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นตัวตนได้อย่างไร การมีโอกาสได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น แต่เพื่อเข้าใจธรรมะคือสิ่งที่มีจริงอย่างถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริงซึ่งไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลย เพราะมีจริงในทุกขณะขณะนี้ ก็เป็นธรรมะ มีแต่ธรรมะเท่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย การเดินทางในสังสารวัฏยังอีกยาวไกล เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ควรจะได้รับประโยชน์จากการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ด้วยการสะสมความดีทุกประการและมีความมั่นคงที่จะฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา สะสมเป็นที่พึ่งต่อไป เพราะในที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องละจากโลกนี้ไป ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อใด อาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ จะเป็นผู้ไม่ประมาทไม่ได้เลยทีเดียว จบภาษาบาลีหนึ่งคำ กติธรรมประจำสัปดาห์ วิญญานธาตุหรือสภาพธรรมที่รู้แจ้งซึ่งอารมณ์ ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่867วันอังคารที่25 กรกฎาคม 2566